เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
เต็ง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 แต่ทำให้ฉันตะลึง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 
เป็นไงล่ะวิธีการเข้าของพ่อแนวใหม่ดูบันเทิงดีไหม วันนี้เนี่ยนะ พ่อได้เชิญพี่เท่มาพี่เท่เนี่ยเป็นนักเขียนคอลัมน์ชื่อดังชื่อว่าอารมณ์ดีมีความสุขได้เชิญพี่เขามาเพื่อมาดู
คนบ้า
ถูกขี้ขี้ ไม่ใช่สิครับมาดูตำหนักเจ้าพ่อเพชรนี่ตำหนักแห่งความสุข
ไม่เห็นน่าสนใจเลยไม่มีประเภทหมูออกลูกเป็นเป็ดเป็ดออกลูกเป็นไก่ไก่ออกลูกเป็นไข่อะไรอย่างงี้ไม่มีเหรอฮะ
ออกแนวชอบอะไรแปลกๆใช่ไหมมิยากเลยผายมืออย่างสง่างามนี่ สวยแปลกสวยประหลาด
ว้าพี่เพชรเขาเรียกสวยสังหารค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วไปเดินในตอกเปลี่ยวๆคนเห็นหน้าปุ๊บหัวใจวายต้องไปปั๊มหัวใจที่โรงพยาบาล
อืมน่ากลัวแต่ว่ามันไม่น่าสนใจ
นี่แต่ตำหนักเจ้าพ่อเพชรเนี่ยสามารถไขข้อข้องใจของชาวบ้านได้ด้วยนะ
ทุกเรื่องหรือเปล่า
ทุกเรื่อง
อ่าถ้างั้นเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยพรรคไหนจะมา
อ๋อน่าจะเป็นพรรค ขอเปลี่ยนคำถามดีกว่า
นะ ถ้างั้นพรรคไหนจะไป
ไม่ยากก็คงจะเป็นพรรค นี่ขอเปลี่ยนเรื่องเลยได้ไหมมันใกล้คุกเหลือเกิน
งั้นคนตายแล้วไปไหน
โอ้ คนตายแล้วไปไหนไปที่สบายไงถ้าไม่สบายก็กลับมาแล้วล่ะ
มแล้วเราจะติดต่อกับคนตายได้ยังไงจะใช้ติดต่อทาง Facebook ได้ไหม
อืมมันก็ดีเหมือนกันแต่มันเปลืองไฟเพราะฉะนั้นติดต่อผ่านพ่อก็ได้เอางี้เอางี้ มีเพื่อนที่ตายไปแล้วอยากติดต่อบ้างปะล่ะ
อืมมีอยู่คนหนึ่งตั้งแต่มันตายไปเนี่ยมันไม่เคยติดต่อมาเลยมันชื่อเพื่อนอ้วน
โอ้โหไม่ยากติดต่อให้ทันทีเลยเพราะช่วงนี้อยู่ขั้น advance แล้วโอ้เพื่อนอ้วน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 จงมา log in
ใครใครเรียกเพื่อนอ้วน
เพื่อนอ้วน พี่เหรอ
มาแล้วเป๊ปซี่มาแล้ว เฮ้ยได้ข่าวว่ามีคนไปสัมภาษณ์อีตาเพชรเป็นไงดีไหม
เออก็ดีนะดีเลยแหละ
จะว่าไปเนี่ยบ้านลึกก็มีแต่คนดีๆนะอ่ะอย่างอีตาเพชรเนี่ยก็เป็นเจ้าข้าวส่งดีไหม
ก็ดีนะดีเลยแหละ
อาพลอยใสก็เป็นนางพยาบาล
ก็ดีนะดีเลยแหละ
ไอ้สำรวจก็เป็นช่างทำผม
ก็ดีนะดีเลยแหละ
ไอ้สำลีเดี๋ยวนี้ก็ดังใหญ่แล้วมีโฆษณาเข้าทุกวันเลย
ก็ดีนะดีเลยแหละ
ว่าแต่มึงไงจอร์ดมีอะไรดีวะ
ไม่มีนะเลวเลยแหละ
เลวเลยเฮ้ย อะไรเนี่ย นี่พูดอย่างเงี้ย ไอ้โกกับไอ้เสีย มีดีนักไงฮะ ทำไมอ่ะทำไมทุกคนต้องมองฉันว่าไม่ดีด้วยฉันไม่ดียังไงฮะ
กินอะไรอ่ะสำลีกินฟูจิชา
เฮ้ยนี่ ไอ้พลอยสำลีมาก็ดีละ
อะไร
ช่วยบอกพวกมันทีสิว่าฉันอ่ะ มีดีอะไรบ้าง
อ่า
อ้าวเฮ้ยนึกนานอย่างเงี้ย นี่แสดงว่าจะบอกว่าฉันไม่ดีแบบพวกมันใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยอย่าเครียดสิพี่จอร์ดคนทั้งโลกมี หกพัน ล้านกว่าคนน่ะโอ้พี่ไม่มีอะไรดีสักคนไม่เสียหายหรอกนะ
ว่าว่างานนี้นะคำถามมันอาจจะยากเกินไปถามใหม่เอาง่ายๆเลยถามว่าไอ้จอร์ดเนี่ยมีข้อเสียอะไรบ้าง
ขี้เกียจพุงใหญ่
สายกินแรงไม่รับผิดชอบ
ไม่มีวินัยไม่พัฒนาไม่สำนึกไม่
พอพอแล้ว นี่ นี่สรุปว่าฉันไม่มีอะไรดีเลยเหรอ
เออไอ้จอร์ดขนาดคนในบ้านมึงยังมองมึงเร็วหนัดนี่มึงไม่มีสำเนียกประชาธิปไตยเลยเป็นกวงนี่ลาบวชไปแล้วเว้ย
อ๋อ นึกได้แล้ว ว่าฉันจะทำอะไรดี
ฮะนี่พี่เทวันรู้จักกับพี่เทพมาก่อนแล้วเหรอครับ
ใช่ ฉันก็มาเป็นเพื่อนรักกันเลยเรียนจบมาด้วยกันแล้วสัญญาว่าจะช่วยเหลือกันตลอดไปด้วยอ่ะ
<laughs> ผมไม่ต้องช่วยอะไรหรอกครับพี่เทพเป็นนักเขียนใหญ่มีความสุขกับชีวิตขนาดนั้นนะครับพี่
อะไรนะเสีย หนุ่มนักบูตามหาช้างทำแล้วครับ แต่ของผมมีท่าด้วยนะครับช้างคุณอยู่ไหนช้างคุณ อ๋อเชยไม่เอาเสียถ้างั้นเอาเรื่องนี้ดีกว่าผีสาวในหอโผล่มาทีไรนะเสียเลื่อยขาตัวเองแคลกเลือด ไม่เอางั้นคนละกับกิ้งเสียเสียจุนเสีย
สงสัยไม่มีความสุขซะแล้วว่า เห็นเพื่อนเท่นั่งหลังค่อม เกาหูทำลายฟูมปากนั่นไงเห็นไหม แบบนี้มีปัญหาแน่ๆเลยอ่ะ
สนิทกันยิ่งกว่าผัวเมียอีกนะครับเนี่ย
เออ เรามันนักเขียนกระจอกพูดไปใครจะสนใจวะ
เฮ้ย แต่เพื่อนอ้วนสนนะ อย่าท้อสิเพื่อนเท่
เฮ้ย เพื่อนอ้วนยังอยู่ก็ยังดีวะ
เอาเขาเพื่อนอ้วนยืนโดอยู่นี่ไงเล่า เฮ้ย สาธุฉันว่าฉันว่าเออคือ
ไม่ครับพี่ กฎเทวดาข้อสามวรรคสองบอกว่าห้ามเทวดาติดต่อกับมนุษย์โดยเด็ดขาดถ้าไม่มีเหตุอันควร
เฮ้ย
นี่ไง ถอนหายใจแบบเนี้ยบอกถึงความสิ้นหวังเสียใจอาจถึงขั้นฆ่าตัวตายในที่สุดนะ
แต่พี่เทวันกำลังจะเอาเรื่องส่วนตัวไปปนกับเรื่องงานนะครับ
แต่ถ้าเราเชื่อมนุษย์คนหนึ่งไม่ให้ฆ่าตัวตายเนี่ยก็เท่ากับว่าเราทำบุญทำกุศลนะ ไม่ผิดกฎเทวดาด้วย ถ้าไม่มีใครค้าน
ก็ แต่ว่า
ก็ได้ อยากให้มันตายก็ได้เอาเลยตามสบายเลย โอ้ยเพื่อนเท่ เห็นก็อยู่หลัดๆนะ ไม่น่า ทำไม
พอแล้วพี่อย่าบิวได้ไหมผมยอมแล้ว
น่ารักมากสาธุสาธุน่ารัก
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา